สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับวีน้อยอีกครั้งเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันเนาะ เป็นเดือนพู้นแหละ เป็นเดือนสองเดือนเนาะ มื้อนี้ก็ได้กลับมาอัพคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็เนื่องจากอันที่ห่างหายไปก็โทรศัพท์หน้าจอแตกก็บ่สามารถถ่ายคลิปหรือว่าลิ้นได้เลยก็หากะมีเงินแล้วก็ไปซ่อมไปแปลงมาพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะหวังว่าคือสิยังบ่ลืมกันเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้พี่น้องก็สิพามาเบิ่งสวนหรือว่าอัปเดตสวนที่พี่น้อยได้เฮ็ดเนาะก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดอ่าตอนนี้ก็กำลังปลูกผักสลัดพี่น้องก็กำลังอันบงหรือว่ากำลังเหน็บลงน้ำเนาะเพราะว่าสิปลูกใส่งานดองของเจ้าของในเดือนอ่าเดือนสองที่จะฮอดนี่แหละพี่น้องเออก็ได้ปลูก เพื่อที่จะบ่ได้ซื้อเขาเพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาก็มันก็สิแพงเนาะแล้วก็สิเฮ็ดให้หมดเงินหลายเติบเนาะเออเลยว่าปลูกเองดีกว่าก็สิประมาณนี้พี่น้องก็สิมีอยู่ทางทางด้านหลังอีกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้ปลูกไว้เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นเนาะพี่น้องไปเบิ่งทางพูนพูนพูนไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นต่อส่วนอันนี้ก็คืออ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องที่พี่น้อยตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ได้เรียนเฮ็ดคือเรียกว่าเบิ่งตาม YouTube แล้วก็มาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ได้คือประสบผลสำเร็จก็คือแบบเฮ็ดได้ก็เลยนำมาใช้อยู่บ้านเจ้าของก็ได้ผลดีอยู่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นถั่วที่ปลูกไปแต่ว่ามันบ่งามพี่น้องบ่ฮู้เป็นหยังเนาะตอนเน็บหญ้าเหน็บเม็ดที่ว่าเอาในมันไปปลูกแต่ว่ามันออกมามันก็เป็นคือจั่งที่เห็นก็บ่ฮู้สิแก้จั่งใดก็เลยปล่อยมันไปก่อนอีกอย่างช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่มัวแต่แบบยุ่งๆหลายเรื่องบ่ว่าสิเป็นเรื่องเฮ็ดนาปังหรือว่านาแซงเนาะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลสวนก็เลยเป็นจั่งที่เห็นแหละพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นถั่วที่ปลูกไปช่วงฝนที่แล้วก็แต่ว่าเหน็บเม็ดไปแล้วก็ฝนมันตกมาใส่ก็เฮ็ดให้แบบว่าในมันบ่ค่อยออกบ่หยังก็ต้นก็บ่ค่อยแข็งแรงก็เป็นคือจั่งที่เห็นแหล้วพี่น้องก็เหี่ยนๆจั่งใดบ่ฮู้ <laughs> อีกอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาให้มันแหน่ก็เลยได้ผลผลิตบ่ค่อยดีก็ว่าง่ายๆคือลบทุนนั่นแหละก็อย่ามันเพราะว่าเราเฮ็ดแบบว่าพอเพียงหั้นนะบ่ค่อยได้เน้นการลงทุนปานใดก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนั้นก็สิมีปลูกมะเขือมะเขือและก็หลายๆอย่างพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต่ออันนี้ก็สิเป็นต้นมะเขือเนาะพี่น้องที่ได้ปลูกไปก็หลายร้อยอยู่ประมาณสักสองร้อยก็อาจสิฮอดว่าปลูกแบบยายๆกันไปหั้นนะพี่น้องเออก็สิปอนละห้าสิบปอนละซาวอิหยังประมาณนี้ก็เบิ่งคือน้อยแต่ว่าหลายก็สิมีปลูกมะเขือเทศหรือว่ามะเล่นนำพี่น้องก็สิมีหว่านผักอ่าสวนครัวไว้กินแล้วก็เพื่อขายให้กับชาวบ้านเขาที่มาซื้อ <coughs> เผื่อเขาไปใส่แตงอยู่แตงกินหรือว่ากินกับลาบกับก้อยกับป่นเนาะ ก็สิมีคนมาซื้อ อันนี้ก็จะเป็นหอมบัว กะได้ถอนไปเกือบสิเบิดเลยละ แล้วก็สิมีสวนผักกาด แล้วก็มีหอมบัวที่จะลงใหม่ แล้วก็มีมะเขือพู้นทางนั้นพี่น้อง ก็ได้ออกผลผลิตให้ได้เก็บเลยล่ะ เออแล้วก็ทางนั้นก็สิเป็นมะเขือกับมะเผ็ดนำพี่น้อง แต่ก็สิมีปลูกหญ้าอันเนเปียเตี้ยนำไว้อันให้งัวนี่ก็ยังเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีอ่าช่วงเดือนหกก็สิขยายพันธุ์ต่อก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็ยังปลูกบ่หลายเพราะว่ายังบ่มีน้ำสร้างหรือว่ายังบ่ได้เจาะบาดาลของเจ้าของเองเนาะก็เลยบ่สามารถที่จะปลูกหลายเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งมะเขือทางนั้นเนาะพี่น้องไปอ่าอ่าส่วนทางนี้ก็สิเป็นปลูกหมักถั่วพี่น้องก็ได้ลงถั่วถั่วถั่วอิฐถั่วสีม่วงนั่นแหละก็ได้ลงได้แถวหนึ่งส่วนตัวนั้นก็สิเป็นแตงกวาหรือว่าแตงที่แบบขึ้นข้างขึ้นอันนั้นแหละพี่น้องก็ปลูกไปก็ค่อนข้างแบบมีปัญหาก็ยังบ่ฮู้ว่าวิธีแก้สิแก้จั่งใดเนาะพี่น้องก็ก็ค่อยเรียนรู้ไปก็อาจสิยังบ่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็ท้อแต่ก็บ่ถอยนะพี่น้องก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆแก้ไปอันนี้ก็สิเป็นมะเขือที่ได้ออกลูกออกหน่วยให้ได้กินก็ได้เก็บไปขายสองสามชุดแล้วพี่น้องก็ถือว่าพอได้ใช้ได้จ่ายบ่หลายแต่ว่าพออันได้ไปซื้อมะเผ็ดมาอันนี้เพราะว่ามะเผ็ดเราก็ยังบ่ออกหน่วยก็พอได้กิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักสลัดทางนี้อีก อันนี้ก็สิเป็นมะแตงมันบ่ค่อยงามเพราะว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นหากใส่เทื่อเดียวก็ใส่บ่ได้หลายปานใดเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างขาดตอนนี้ <laughs> ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้องเออบ่มีเวลาเลยเป็นอย่างที่เห็น ส่วนนี้ก็สิเป็นผักสลัดที่บงใหม่ก็บงใส่ดองของเจ้าของนี่แหละนี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็คลิปนี้วีน้อยก็พาเบิ่งคร่าวๆเพราะว่ายังบ่มีเวลาที่จะเฮ็ดให้สวนแบบว่านี่เพราะว่าเรายังบ่มีน้ำนะพี่น้องก็เอาส่ำนี้ก่อนอ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พาเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องก็คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับวีน้อยเนาะพี่น้องเออเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้วีน้อยได้เฮ็ดคลิปหรือว่ามีกำลังใจในการเฮ็ดเกษตรหรือว่าปลูกผักในสวนเนาะก็ก่อนที่จากไปวีน้อยก็ต้องขอขอบอกขอบใจพี่น้องที่มาเบิ่งหรือว่ามากดติดตามกดถูกอกถูกใจเนาะมาวันนี้วีน้อยก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้า